สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk จากบริษัท Classic Gold Futures ในวันพฤหัสที่ สิบสี่ สิงหาคมนะคะ สำหรับเมื่อคืนนี้นะคะ ราคาทองคำก็ปรับตัวขึ้น สี่จุดศูนย์สอง เหรียญนะคะ ปิดไปที่ หนึ่งพันสามร้อยสิบสองจุดสามหก เคลื่อนไหวในกรอบระหว่าง หนึ่งพันสามร้อยสี่ ถึง หนึ่งพันสามร้อยสิบห้า นะคะ เช้านี้ก็อยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันสามร้อยสิบ ซึ่งราคาทองคำก็ปรับตัวสูงขึ้นนะคะ หลังจากการประกาศยอดค้าปลีกของสหรัฐที่ออกมาต่ำกว่าคาด ก็ทำให้นักลงทุนคาดว่าเฟดจะยังไม่ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย แนวโน้มราคาทองคำก็ยังเป็นไซด์เวย์นะคะ โดยมีแนวรับสำคัญที่บริเวณ หนึ่งพันสามร้อย เหรียญนะคะ ภาพทางเทคนิคนะคะ การดีดตัวขึ้นเนี่ยยังไม่สามารถที่จะทำ นิวไฮ ได้นะคะ ก็เลยส่งสัญญาณลบเล็กน้อยนะคะ เราก็ให้แนวรับของวันนี้ที่บริเวณ หนึ่งพันสามร้อยสี่ แล้วก็ หนึ่งพันสามร้อย นะคะ แนวต้านที่ หนึ่งพันสามร้อยสิบห้า แล้วก็ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสอง นะคะ ก็ให้เทรดดิ้งในกรอบแนวรับแนวต้าน สำหรับ ปัจจัยที่จะต้องติดตามนะคะ ในคืนนี้ ใน ในคืนนี้นะคะ ก็จะมีในเรื่องของยอดจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์ แล้วก็ดัชนีราคาสินค้านำเข้านะคะ ส่วนข่าวอื่นๆ ข่าวอื่นๆก็มีเรื่องที่เยอรมันนะคะ เรียกประชุมยุโรปหารือเพื่อที่จะแก้วิกฤตของอิรักนะคะ แล้วก็มีตัวเลขของธนาคารกลางเกาหลีใต้นะคะ ซึ่ง มีมติลดอัตราดอกเบี้ยลง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ที่ระดับ สองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในการประชุมเช้าวันนี้ ส่วน ตัวเลขเมื่อคืนนี้นะยอดค้าปลีกนะคะ เพิ่มขึ้นมา ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้ก็ต่ำกว่าคาดนะคะ ยอดค้าปลีกไม่รวมยานพาหนะเพิ่มขึ้นมา ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนยอดค้าปลีกไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ ก็คืออยู่ที่ระดับ ศูนย์จุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ส่วนสต็อกน้ำมันรายสัปดาห์เพิ่มขึ้นเกินคาดนะคะ ที่ หนึ่งจุดสี่ ล้านบาร์เรล สำหรับตัวเลขเศรษฐกิจอื่นๆนะคะ ก็มีดาวโจนส์ที่บวกขึ้นมา เก้าสิบเอ็ดจุดสองหก จุดนะคะ ดาวโจนส์ปิดบวกได้นะคะ ก็เนื่องจากการปรับตัวขึ้นของหุ้นกลุ่มไบโอเทค โดยที่นักลงทุนไม่สนใจ ข้อมูลยอดค้าปลีกที่ออกมาน่าผิดน่าผิดหวังนะคะ ส่วนราคาน้ำมันดิบในสเมกก็ปรับขึ้นนะคะ ศูนย์จุดสองสอง เหรียญ ราคาน้ำมันดิบเบรนท์เพิ่มขึ้น หนึ่งจุดสองหก เหรียญ ราคาน้ำมันดิบก็ได้รับแรงหนุนจากเหตุการณ์วุ่นวายในลิเบียและก็อิรัก ค่าเงินบาทก็แข็งค่าขึ้นมานะคะ ที่ระดับ สามสิบเอ็ดจุดเก้าสาม ส่วนเงินดอลลาร์ก็ยังแข็งค่าขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ ก็ปิดไปที่ แปดสิบเอ็ดจุดหกศูนย์ เอส พี ดี อาร์ ขายทองออกมา ศูนย์จุดสองหก ตันนะคะ เหลือถือทองคำ เจ็ดร้อยเก้าสิบห้าจุดหกศูนย์ ตันนะคะ ส่วน iShare ไม่ได้ซื้อไม่ได้ขายนะคะ ถือเท่าเดิม ส่วนภาพเทคนิคของค่าเงินดอลลาร์นะคะ ดัชนีค่าเงินดอลลาร์ ภาพกราฟราย สี่ ชั่วโมงก็ดีดตัวขึ้นจากเส้น Moving Average ห้าสิบ ขึ้นไปทดสอบจุดสูงสุดเดิมอีกครั้ง แต่ เอ็ม เอ ซี ดี ไม่ได้ confirm การปรับขึ้นของราคานะคะ ก็ไม่ควรที่จะ follow ซื้อตามถ้าหากว่ามีราคามีการเบรกขึ้นมานะคะสำหรับแนวรับก็มีที่บริเวณ แปดสิบเอ็ดจุดห้า แล้วก็ แปดสิบเอ็ดจุดสาม นะคะ แนวต้านมีที่ แปดสิบเอ็ดจุดแปด แล้วก็ แปดสิบสองจุดศูนย์ ส่วนเงินบาทนะคะ ภาพกราฟราย สี่ ชั่วโมงแข็งค่าขึ้นหลังจากไม่ผ่านแนวต้านที่ สามสิบสองจุดสาม แนวโน้มก็ยังเป็น sideway ในกรอบจึงควรรอซื้อเมื่อราคาทดสอบแนวรับ แนวรับมีที่ สามสิบเอ็ดจุดแปด แล้วก็ สามสิบเอ็ดจุดเจ็ด แนวต้าน สามสิบสองจุดศูนย์ แล้วก็ สามสิบสองจุดหนึ่ง นะคะ ให้ trading ในกรอบ ส่วนเบรนท์นะคะ เบรนท์ก็ยังปรับตัวลดลงทำจุดต่ำสุดใหม่อีกครั้ง แต่ราคาก็สามารถกลับขึ้นมาปิดบวกได้ทำให้ เอ็ม เอ ซี ดี ให้สัญญาณซื้อในระยะสั้น มีโอกาสที่ราคาจะ rebound ได้ต่อ แนวรับมีที่ หนึ่งร้อยสาม แล้วก็ หนึ่งร้อยสอง นะคะ แนวต้าน หนึ่งร้อยสี่ แล้วก็ หนึ่งร้อยห้าจุดศูนย์ ส่วนตัว Single Stock นะคะ เค ดี บี ยู สิบสี่ ภาพกราฟราย สี่ ชั่วโมง ราคาสามารถผ่านแนวต้านระยะสั้นขึ้นมาทำให้ราคามีโอกาสที่จะปรับขึ้นไปทดสอบแนวต้านถัดไปที่ ยี่สิบสามจุดสาม นะคะ แนวรับที่ ยี่สิบสองจุดห้า แล้วก็ ยี่สิบสองจุดศูนย์ แนวต้านถัดไปที่ ยี่สิบสามจุดสาม แล้วก็ ยี่สิบสามจุดห้า ให้ trading ในกรอบแนวรับแนวต้าน แจ๊ส ยู สิบสี่ นะคะ ภาพกราฟราย สี่ ชั่วโมง ราคายังคงปรับตัวลดลงเรื่อยๆ แต่ อาร์ เอส ไอ เข้าเขต oversold แล้วนะคะ ราคาจึงมีโอกาสที่จะดีดตัวขึ้นได้ ซึ่งการดีดตัวขึ้นก็จะเป็นจังหวะให้เปิด short แนวรับมีที่ หกบาทยี่สิบ แล้วก็ หกบาท แนวต้าน หกบาทหกสิบ แล้วก็ หกบาทแปดสิบ ส่วน True ยู สิบสี่ นะคะ ก็ดีดตัวขึ้นจากเส้น Moving Average สองร้อย ได้แรง แต่การปรับขึ้นยังไม่ส่งผลให้โมเมนตัมกลับมาเป็นบวกนะคะ จึงยังควรระมัดระวังแรงขายเมื่อราคาขึ้นทดสอบแนวต้าน แนวรับมีที่ เก้าบาทห้าสิบ แล้วก็ เก้าบาท แนวต้านมีที่ สิบเอ็ด บาท แล้วก็ สิบเอ็ดบาทห้าสิบ ให้ trading short สำหรับ เซ็ต ห้าสิบ นะคะ เมื่อวานปรับตัวขึ้นมาอย่างร้อนแรงนะคะ ตอบรับกับแรงซื้อของนักลงทุนสถาบันนะคะ ที่ระดมทุนผ่าน Trigger Fund พร้อมกับกระแสเงินทุนของต่างชาติที่เข้ามาซื้อนะคะ ซึ่งก็ ซื้อล่วงหน้าก่อนที่จะมีการจัดตั้งรัฐบาลรวมถึงการซื้อเพื่อที่จะหวังเงินปันผลด้วยนะคะ ต่างชาติก็ซื้อสุทธิไปถึง สามพันหกร้อยแปดสิบสี่จุดแปด ล้านล้านบาทนะคะ สถาบันซื้อสุทธิไปถึง สองพันหกร้อยสิบสี่จุดสาม ล้านบาท ส่วน ภาพของ ภาพทางเทคนิคนะคะ แม้ว่า อาร์ เอส ไอ เริ่มแตะระดับ Overbought แต่ เอ็ม เอ ซี ดี ยังมีสัญญาณบวก จึงมีแนวโน้มที่ดัชนีจะปรับขึ้นทำจุดสูงสุดใหม่ได้อย่างต่อเนื่อง แล้วก็ให้ trading long เมื่ออ่อนตัวนะคะ โดยเน้นเก็งกำไรเร็วและควรระมัดระวังความผันผวนด้วยนะคะ สำหรับแนวรับของเซ็ตห้าสิบวันนี้มีที่ หนึ่งพันสามสิบ จุด แล้วก็ หนึ่งพันยี่สิบห้า จุด แนวต้านที่ หนึ่งพันสี่สิบสอง จุด แล้วก็ หนึ่งพันห้าสิบสอง จุด ส่วนซีรีส์ U นะคะ เซ็ตห้าสิบ ซีรีส์ U ก็มีแนวรับที่ หนึ่งพันยี่สิบห้า แล้วก็ หนึ่งพันยี่สิบ แนวต้านที่ หนึ่งพันสี่สิบ แล้วก็ หนึ่งพันห้าสิบ ก็ ข่าวอื่นๆในประเทศนะคะ ก็มีเรื่องกฟผ.คาดว่ายอดใช้ไฟปีนี้จะเพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ ตามสัญญาณเศรษฐกิจที่เริ่มฟื้นตัว และจะตรึงค่า เอฟ ที ตามนโยบายของคสช.นะคะ นิติบุคคลจดทะเบียนจัดตั้งใหม่ในเดือนกรกฎาคมมีเพิ่มขึ้น มีถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทนะคะ สูงสุดในรอบ เจ็ด เดือน แต่ก็ลดลง สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบ year on year นะคะ สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มตราสารอนุพันธ์จากบริษัท คลาสสิก โกลด์ ฟิวเจอร์ ในวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ